ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม
รักครั้งใหม่เชียร์ ฑิฆัมพรไม่ปิดกั้นเรื่องเพศ ออกมายอมรับตอนนี้หัวใจไม่ว่างแล้ว เพราะกำลังศึกษาดูใจอยู่กับคนนอกวงการ และที่ทำเอาฮือฮาเมื่อเชียร์ได้เปิดเผยว่าคนรักใหม่นั้นเป็นผู้หญิงนั่นเอง
คนที่เราคุยผู้หญิง ผู้หญิงผู้หญิงนอกวงการค่ะนอกวงการ
มีมุมมองความรักก็คือการอยู่ด้วยแล้วสบายใจ ไม่ว่าคนตรงหน้าจะเป็นชายหรือหญิงที่สำคัญก็คือความเข้าใจ เธอไม่เคยเอาเรื่องเพศมาเป็นตัวปิดกั้นเพื่อไม่ให้ตัวเองได้เจอกับคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ส่วนตอนนี้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างใช้เวลาร่วมกันเพื่อศึกษาเรียนรู้ แถมชมฝ่ายหญิงด้วยว่าเป็นคนที่สวยมาก
คนที่เราคุยผู้หญิง ผู้หญิงผู้หญิงนอกวงการค่ะนอกวงการแล้วไม่รู้อยู่ดีๆที่ยิ้มได้เพราะว่าเพราะคลินิกฟันหรือว่าเพราะเขาอะไรอย่างเงี้ย
ยืนยันรักนี้ไม่จำกัดเพศ ส่วนจะเปิดตัวเมื่อไหร่นั้นยังไม่มีกำหนดขออยู่แบบนี้เรื่อยๆ ไม่รีบร้อน หรือแม้แต่กับเพื่อนสนิทก็ยังไม่เคยเจอหน้า คบใครก็ขอศึกษาให้นาน และก็ยังต้องใช้เวลา เพราะสุดท้ายแล้วในชีวิตก็แค่ต้องการคนที่เข้าใจ แค่ต้องการใครสักคนที่อยู่ด้วยกัน support ให้กำลังใจกัน เพราะเรื่องการ support ทางจิตใจเป็นเรื่องที่หายากในปัจจุบัน
เราไม่ได้ต้องการใครที่มา support เรื่องเงินหรืออะไรเลยอะแต่ว่าเราว่าเรื่อง support ทางใจเป็นสิ่งที่หายากกว่า
แถมช็อตที่ได้เห็นสาวเชียร์ได้รับช่อดอกไม้ในงานแต่งแบบพอดิบพอดี ซึ่งวินาทีที่เจ้าตัวคว้าช่อดอกไม้นั้นบอกเลยว่าได้มาอย่างง่ายดายเข้ามือสาวเชียร์แบบสุดๆ
ขอบคุณหัวใจ ที่ไม่มีสิ่งใดพระใจที่ฉันได้จากเธอ
และการตัดผมสั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นทอมบอย แค่ turn มาเป็นสาวเท่ มีเสน่ห์ชวนมอง ตัดผมสั้นเปลี่ยนลุคต้อนรับซัมเมอร์แบบไฟลุก เรียกได้ว่าลุคนี้ของสาวเชียร์ก็หล่อละลาย กร้าวใจถูกใจด้อมเมียแบบสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่อายุ 37 แล้ว แต่ไม่มีอ่อมลงเลยแม้แต่น้อย จะลุคไหนเชียร์ก็เอาอยู่ จะหล่อก็รุ่ง จะสวยก็เลิศ อย่างในแฟชั่นลุค boy match ดอเท่ที่ใครเห็นแล้วก็ต้องเลี้ยวมอง เท่มาตั้งแต่สมัยก่อนเข้าวงการบันเทิง หรือจะบทสาวหวานเชียร์ก็ทำถึงเกิน จะมองมุมไหนก็ไม่มีเบื่อ เท่ก็ได้ หวานก็ดี ซึ่งสาวเชียร์ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่เติบโตมาอย่างงดงามในวงการบันเทิง จากการเป็นนักแสดงวัยรุ่นไอดอลของเด็กๆ สู่การเป็นนักแสดงหญิงที่โด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมือง และก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาทำงานในวงการ แต่ในเมื่อเธอได้รับโอกาสนี้ เธอก็ทำหน้าที่ทุกบทบาทได้เป็นอย่างดี จนตอนนี้ก็โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 20 ปีแล้ว บอกเลยว่าชีวิตของสาวเชียร์นั้นเปลี่ยนไปมาก ตั้งแต่การเป็นเจ้าของมงกุฎมิสทีนไทยแลนด์ในปี 2002 บวกกับผลงานเรื่องแรกที่แจ้งเกิดอย่างเบญจาคีตาความรักที่ทำให้สาวเชียร์เธอโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะความที่ทุ่มเทในฐานะนักแสดงทำให้เธอนั้นขึ้นมาเป็นแถวหน้าของวงการ